ค่ะผู้ฟังนะคะ ก็ตอนนี้น้องสิริกาญจน์ สุขปานเจริญค่ะ เป็นนักศึกษาคนเก่งของมจพนะคะ ซึ่งได้รับรางวัลหมากรุกไทยมาหลายรางวัลทีเดียว เดี๋ยวเราจะมาคุยกับน้องเกี่ยวกับเรื่องของประวัตินะคะ เกี่ยวกับเรื่องของรางวัลต่างๆ มากมายที่ได้มา แล้วทำไมถึงมาสนใจเล่นหมากรุกไทย เพราะว่าเยาวชนหรือว่าวัยรุ่นหลายคนนี้อาจจะแบบคิดว่าหมากรุกไทยเอ๊ะเป็นของโบราณหรือเปล่าประมาณนี้นะ สวัสดีค่ะ น้องสิริการคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอ่าไม่ทราบว่าตอนนี้น้องเรียนชั้นปีไหนแล้วคะ
ค่ะกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สามคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวะไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์ค่ะ
ค่ะนะคะ แล้วอยากถามเหลือเกินว่าทำไมถึงสนใจมาเล่นหมากรุกไทยคะ
ก็เอาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือเราอะเห็นเพื่อนแบบเล่นหมากรุกกันใช่ไหมคะ คือตอนแรกเราไม่รู้อะว่ามันคืออะไร เพื่อนก็โขกกันเสียงดังนะคะ เสียงดังแบบมันดูน่าสนุกมากเลยค่ะก็ไปยืนดู
ค่ะ อืม
แล้วเห็นมีคนอื่นอะเห็นแววที่แบบสนใจอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อาจารย์ก็เลยเรียกให้เป็นนักกีฬาค่ะ แล้วก็ฝึกซ้อม
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ได้ไปแข่งใช่ไหมคะ ก็ไปแข่งรายการเล็กๆค่ะ
ค่ะ
แบบก็ไปแข่งตอนนั้นก็พอเห็นแววบ้างค่ะ เพราะว่าเพิ่งเริ่มเล่นได้แค่ไม่นานก็แบบก็ไปแข่งกับคนรู้สึกแบบชอบชอบในแนวด้านความคิดการวางแผนค่ะ
ค่ะ
และมีโอกาสดีมากเพราะว่ามีผอแบบต่างโรงเรียนใช่ไหมคะแบบคอยสนับสนุนด้านกีฬา
ค่ะ
หมากรุกไทยอยู่ค่ะ
อืมแล้วรางวัลที่ได้รับมามีรางวัลอะไรบ้างคะ
ก็รางวัลที่ได้รับมานะคะรายการใหญ่ๆนะคะก็พวกชนะเลิศถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาค่ะรุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีหญิงค่ะแล้วก็รางวัลชนะเลิศกีฬามหาลัยที่ผ่านมาค่ะรุ่นทีมหญิงแล้วก็เดี่ยวแล้วก็ได้เป็นตัวแทนทีมชาติปีนี้ไปแข่งหมากรุกเขมรซีเกมค่ะ
ค่ะ อืม จะไปเมื่อไหร่เอ่ย
วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนค่ะเดินทางไปเขมร
ค่ะแล้วพกความมั่นใจไปแค่ไหนคะจะไปแข่งกับเขา
ก็ก็พกไปหนึ่งร้อยเลยค่ะ
<laughs> ค่ะงั้นขอให้ได้แชมป์กลับมานะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วเอ่อถามตรงๆเถอะทำไมถึงชอบในกีฬาหมากรุกไทยอะคะทั้งที่มันก็มีกีฬามากมายนะ
ก็ส่วนตัวนะคะแบบเป็นคนที่ชอบการวางแผนชอบการคิดนะคะ
อืม ค่ะ
เป็นกีฬาที่แบบมันเหมาะกับการใช้ความคิดมากเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วพวกเราเราได้เล่นใช่ไหมคะเราได้ใช้ความคิดอย่างเต็มที่แล้วเราก็รู้สึกแบบเราชอบมากเลยค่ะ
เดี๋ยวนะถามหน่อยมีกลยุทธ์อะไรไหมอะในเอาชนะคู่ต่อสู้อะขอถามนิดนึง
ได้ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะแบบคนที่มาสอนเป็นคนที่มาสอนเริ่มแรกเขาชื่อเซียนอาจารย์ต่อปากน้ำนะคะซึ่งเขาปูพื้นฐานอย่างดีมากให้เรารู้เรื่องโครงสร้างหน้าเบี้ยอะไรใช่ไหมคะแบบมันใช้ในการคิดวางแผนแบบดีมากค่ะถ้าเราปูไอ้สิ่งเล็กๆอ่ะคิดว่ามันไม่ได้สำคัญอ่ะเราทำให้มันแข็งแรงใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือมันจะมีส่งผลในระยะยาวค่ะแบบถ้าเราแบบชนะได้ค่ะเราอย่าไปคิดว่าอนาคตเราจะได้อะไรเยอะไหมเราแค่ทำปัจจุบันของเราค่ะเอาทีละนิดทีละหน่อยอะค่ะสะสมไปเรื่อยๆอะค่ะเดี๋ยวมันก็จะชนะไปเองเราก็แค่ต้องคิดว่าต้องเดินตัวไหนให้ที่จะดีที่สุดค่ะ
ค่ะ อืม อ๋อทำให้เรารู้จักวางแผนใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็มีสมาธิด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วหมากรุกทั้งหมดเนี่ยบนกระดานเนี่ยน้องชอบตัวไหนมากที่สุด
หนูจะพูดว่าทุกตัวหมากนะคะ ซึ่งแต่ละตัวก็มีค่าที่แตกต่าง
อืม
สำหรับหนูหนูจะให้ตัวของหนูอะค่ะเปรียบเสมือนขุน ซึ่งขุนก็คือเป้าหมายของหนูในอนาคต
ค่ะ
เราจะทำยังไงก็ได้ให้ขุนเราปลอดภัยสุด ก็คือเราจะทำง่ายให้เราชนะอะค่ะ
อ๋อ
โดยไม่แพ้
อืม
ค่ะ เมื่อเราถูกกินขุนถูกลุกฆ่าใช่ไหมคะ เราก็ถือว่าตานั้นอะเราแพ้ไปแล้ว
ค่ะ
มันก็เหมือนเป้าหมายของเราอะค่ะ เราจะทำยังไงก็ได้ให้เป้าหมายอะมันยังคงอยู่ และเพื่อให้มันสำเร็จตามที่เราวางแผนไว้ค่ะ
ค่ะ ก็เลยชอบตัวตัวขุนมากที่สุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะอ่าสำหรับคนที่สนใจไม่เคยเล่นมาก่อนเลย มีอะไรจะแนะนำไหม พอคุยกันเรื่องนี้แล้ว อุ๊ย ฉันอยากจะเล่นหมากรุกบ้าง
ก็อยากให้ลองเล่นนะคะ เพราะว่าเป็นกีฬาที่มันสนุกมาก ซึ่งเราอะต้องอนุรักษ์ไว้ค่ะ
ค่ะ น้องเรียนสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเนาะหมากรุกมันมีส่วนในการเรียนของน้องไหม มันสามารถปรับเกี่ยวกับวิศวกรรมกับคอมพิวเตอร์ไหมหมากรุกเนี่ย
ก็ต้องส่วนตัวจะพูดว่ากีฬาหมากรุกคะหนูเข้าโดยการใช้โควต้าในการเข้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วมันจะมีกีฬามหาลัยในแต่ละปี ซึ่งกีฬามหาลัยแต่ละปีใช่ไหมคะ มันจะเป็นการเรื่องค่าทุนนะคะ ทุนการศึกษา มันจะช่วยลดในส่วนนั้นค่ะ
อ๋อ แล้วทำไมถึงเรียกมาเรียนคณะวิศวกรรมไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์อะคะ
ใช่ค่ะ ก็ใช้หลักการวางแผน เราก็จะต้องกำหนดเป้าหมายของเราก่อนค่ะว่าเทอมเนี่ยเราอยากเน้นอะไรเป็นหลัก
ค่ะ
เราก็ต้องมุ่งลำดับที่หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ให้มันสำเร็จตามที่เราต้องการอะค่ะ
อืม ในอนาคตอยากจะคว้าแชมป์อะไรอีกไหม
อนาคตก็อยากแข่งก็ที่จะมาถึงใช่ไหมคะก็อยากแข่งซีเกมแล้วก็อยากชนะเลิศเอาเป้าหมายตรงนี้ก่อนค่ะ
ค่ะ อ๋อ อยากชนะเลิศ
ใช่ค่ะอยากได้เหรียญทอง
<laughs> แล้วทางบ้านสนับสนุนไหม
ช่วงแรกๆก็ไม่ค่อยสนับสนุนค่ะมันอยู่ที่เราเราชอบมากกว่าแล้วก็มาทางทางบ้านก็ก็ครึ่งหนึ่งค่ะแบบบางทีก็ไม่สนับสนุนบางทีก็สนับสนุนค่ะแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะเราก็พยายามของเราค่ะเพราะเราชอบทางนี้
<laughs> ค่ะ แต่พี่ปุ๊กว่านะ รับรองว่าซีเกมครั้งนี้นะ ถ้าน้องชนะนะ คนไทยหรือว่าแฟนรายการที่กำลังฟังอยู่อะสนับสนุนน้องเต็มที่เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หมากรุกไทยนะคะ จะต้องไป อ่า เขาเรียกว่าไปชนะที่เขมร <laughs> ค่ะอ่ะ
<laughs>
ต้องขอบคุณนะคะน้องสิริการมากเลย
ค่ะ
น้องสิริการสุขปานเจริญค่ะ เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือหรือว่ามจพนะคะ นักกีฬาหมากรุกไทยของเราค่ะ ก็ขอให้ชนะเลิศกลับมานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ